แมนยูได้สปอนเซอร์คาดหน้าอกรายใหม่แล้ว ส่วนเจดอนซานโชก็ลบโพสต์ปักหมุดเรียบร้อย และช่วงซัมเมอร์หน้าเราอาจจะได้กองหน้าคนใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคน สุดท้ายกุนซือทีมชาติอังกฤษทนไม่ไหว ต้องออกมาปกป้องแม็กไกวร์ที่สร้างคอนเทนต์ไม่พัก หลังจากเมื่อวานมีข่าวออกมาว่าทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับควอลคอมบริษัททางด้านเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกาเพื่อให้เข้ามาเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกรายใหม่ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวดีให้เด็กผีได้ชื่นใจ เพราะว่าทั้งสองฝ่ายได้บรรลุข้อตกลงในการเป็นสปอนเซอร์คาดหน้าอกชุดแข่งใหม่ของแมนยูเป็นที่เรียบร้อย และจะใช้คำว่า Qualcomm Snapdragon คาดหน้าอกเสื้อแทนที่ทีมวิวเวอร์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปบนชุดเหย้า ชุดเยือน ชุดที่สาม ของทีมชายและทีมหญิง โดยแถลงอย่างเป็นทางการบางส่วนของแมนยูระบุว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตกลงที่จะขยายความร่วมมือกับควอลคอมเทคโนโลยีที่จะให้แบรนด์ Snapdragon มาอยู่บนชุดแข่งอันโด่งดังของสโมสร เดิมทีควอลคอมเทคโนโลยีก็เป็นพันธมิตรระดับโลกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่แล้วโดยที่พวกเราได้ทำการโปรโมทแบรนด์ Snapdragon ของพวกเขา และในตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของสัญญาอย่างเป็นทางการออกมาว่ามีมูลค่าที่เท่าไหร่และมีระยะเวลานานขนาดไหน แต่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าแมนยูคาดหวังที่จะได้เงินจากดีลนี้มากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ต่อปี ซึ่งจะสูงกว่าสัญญาของทีมวิวเวอร์ที่จ่ายให้แมนยู สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์ต่อฤดูกาล แม่พออยู่บนเสื้อมันน่าจะเท่ มันน่าจะหล่อดีเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการออกมาทำแบบนี้ของเจดอนซานโชจะเกิดจากการพูดคุยกับเอริกเทนฮากจนเคลียร์ใจกันได้ และสำนึกผิดว่าตัวเองนั้นก็ใจร้อนเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าความเคลื่อนไหวล่าสุดในโซเชียลมีเดียส่วนตัวของซานโชเจ้าตัวได้ลบโพสต์ปักหมุดที่ออกมาตอบโต้เทนฮากทิ้งไปแล้ว ในตอนที่ไม่มีชื่อนัดไปเยือนอาร์เซนอล ถ้าคิดได้ก็ดี หลังจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีรายงานข่าวเปิดเผยออกมาว่าซานโชได้เข้าไปพูดคุยกับเทนฮากเพื่อหาทางออกหลังมีปัญหาผิดใจกัน แต่การพูดคุยนั้นไม่ราบรื่นจนเชื่อกันว่าซานโชจะถูกลอยแพออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงเดือนมกราคมนี้ส่วนฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าซานโชลบโพสต์ดังกล่าวออกจากทวิตเตอร์แล้ว แต่จากสิ่งที่ผมได้ยินมาก็คือมันยังไม่มีความชัดเจนระหว่างซานโชกับเอริกเทนฮากและยังไม่มีการรับประกันว่าเขาจะถูกเลือกให้ลงสนามในเกมที่แมนยูเจอกับไบรตัน โอ้โห คลุมเครืออีกแล้ว โอ้โห ตอนนี้เด็กผีก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว เพราะว่าในตำแหน่งปีกขวาเหลือเปเยสที่คนเดียว อันโตนี่ก็พักงานไปแล้ว ซานโชก็ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย สรุปสุดท้ายเคลียร์กันได้ไหม เพราะฉะนั้นเอริกเทนฮากไม่ต้องคิดมาก เสาร์นี้เจอกับไบรตัน เอาเปเยสที่ลงไปก่อนเลย ถ้าซานโชยังเคลียร์กันไม่ได้ ให้นั่งพักจิตพักใจอยู่ข้างสนามไปก่อนเนาะ เออ เด็กผีว่าไงหลังจากทัพปีศาจแดงทุ่มเงินสร้างทีมใหม่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยการเซ็นสัญญานักเตะถึง เจ็ด คนทั้งซื้อขาดและยืมตัว แต่ว่าสุดท้ายเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนักเตะใหม่พากันบาดเจ็บ นักเตะเก่าฟอร์มก็ยังไม่เข้าที่ จนผลงานในช่วงต้นฤดูกาลไม่ค่อยน่าจะภิรมย์ใจสักเท่าไหร่ โดยการชนะ สอง และแพ้ สอง จาก สี่ เกมแรก ส่งผลให้แมนยูตกลงไปอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนน เคียงข้างกับเพื่อนรักอย่างสิงห์บลูเชลซี <laughs> ทำให้ล่าสุดแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวออกมารายงานข่าวว่า เอริกเทนฮากกำลังวางแผนเพื่อสร้างทีมในอนาคต ด้วยการเตรียมเซ็นสัญญานักเตะใหม่เพิ่มอีก สี่ คน ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ฟูลแบ็ก มิดฟิลด์ตัวกลาง และกองหน้าหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ อื้อหือ และเจ้าของทีมเนี่ยมันจะให้ตังค์ไหมโดยหนึ่งในเป้าหมายที่เทนฮากอยากได้ตัวมาร่วมทีมก็คืออีแวนเฟอร์กูสัน ซึ่งกำลังโชว์ฟอร์มโหดกับไบรตัน เพราะเพิ่งทำแฮตทริกแรกของตัวเองในเกมพรีเมียร์ลีกได้ แต่ว่ากองหน้าทีมชาติไอร์แลนด์เพิ่งจะเซ็นสัญญาใหม่กับไบรตันออกไปอีก ห้า ปี ถ้าหากแมนยูอยากได้ตัวจริงๆ ก็คงต้องยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลให้ไบรตันยอมปล่อยตัวออกมาเท่านั้นนอกจากนี้เทนฮากยังให้ความสนใจ สอง นักเตะจากเลเวอร์คูเซ่น ได้แก่เจเรมี่ฟิมปง แบ็คขวาทีมชาติเนเธอร์แลนด์ กับเอ็ดมอนด์แทปโซบา เซนเตอร์แบ็กชาวบูกินาฟาโซด้วย ถ้ามีตังก็เอามาให้หมด แหม สรุปสุดท้าย อีแวนเฟอร์กูสัน ก็ไม่พลาด มีข่าวกับแมนยูจนได้ เห็นเด็กผีหลายคนอยากได้ตัวมาร่วมทีมเนาะ เพราะฉะนั้นคงต้องรอดูกันต่อไปในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่บอกได้คำเดียวเลยว่าถ้ามาจากไบรตันค่าตัวแพงแน่นอน อายุยังน้อย รูปร่างดี เล่นดีซะด้วย ปวดหัวเลย จะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายเขา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณพี่เขาเป็นอะไรถึงได้มีคอนเทนต์ให้เห็นทุกนัดจริงๆสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ล่าสุดเมื่อคืนนี้เจ้าตัวได้ลงสนามให้ทีมชาติอังกฤษในเกมอุ่นเครื่องกับสกอตแลนด์และเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง แต่แม็กไกวร์ก็ดันไปทำเข้าประตูตัวเองซะอีก ทีนี้ก็โดนแซวโดนล้อในโซเชียลมีเดียกันยับเลยทีเดียวจนแกเรต เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษต้องออกมาปกป้อง เพราะว่าแม็กไกวร์ถูกแฟนบอลพูดถึงจนกลายเป็นเรื่องตลกไปหมด โดยเซาเกตให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่ามันเป็นเรื่องตลก ผมไม่เคยเห็นนักเตะคนไหนถูกปฏิบัติอย่างแม็กไกวร์มาก่อน ทั้งจากแฟนบอลสกอตแลนด์หรือแม้แต่นักพากย์นักวิจารณ์ของฝั่งอังกฤษเอง พวกเขาร่วมกันสร้างบางสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาจริงๆ ทั้งๆที่แม็กไกวร์คือผู้เล่นที่เราไว้ใจได้แบบสุดๆในช่วงที่ทีมชาติประสบความสำเร็จในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา เออ มันเป็นอะไรวะ แม็กไกวร์คือส่วนสำคัญของความสำเร็จนั้น ผมพูดมาตลอดเกี่ยวกับความสำคัญของผู้เล่นรุ่นใหญ่ในทีม ซึ่งเขาเป็นคนสำคัญในกลุ่มนั้น วันนี้แม็กควายโชว์ฟอร์มเยี่ยมเป็นส่วนสำคัญของชัยชนะ เขาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเรียบร้อย เขาพร้อมเผชิญหน้ามาโดยตลอด ซึ่งคือหนึ่งในคาแรคเตอร์อันยิ่งใหญ่ของเขา ผมมั่นใจอย่างมากว่าแม็กควายคือผู้เล่นระดับท็อป และเราทุกคนหนุนหลังเขาอยู่ ไม่รู้จะหนุนยังไงแล้วอะหืมเอาจริงๆนะเด็กผี พี่อ้นเริ่มสงสัยแกเรต เซาเกตแล้วกับสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำกับแฮร์รี่แม็กควายว่ามันสามารถเรียกความมั่นใจให้ได้จริงๆเหรอ ช่วงหลังๆอ่ะปีหลังๆเนี่ยทุกครั้งที่แฮร์รี่แม็กควายถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษเขาโดนวิจารณ์ตลอดนะเพราะอะไรเพราะเขาไม่ใช่ตัวหลักของแมนยูอีกแล้วไงแต่ทำไมยังติดทีมชาติอยู่แล้วทุกครั้งที่ไปเล่นทีมชาติอ่ะมันจะต้องมีคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนพูดถึงในโซเชียลมีเดียตลอดเลยเนี่ยสรุปสุดท้ายมันเรียกความมั่นใจหรือทำลายความมั่นใจวะงงไปหมดแล้วเนี่ยมันจะกู่ไม่กลับแล้วนะแม็กควายอ่ะส่วนเด็กผีที่กำลังเหงาอยู่ไม่มีบอลให้ดูเนี่ยอีกแป๊บเดียวสามวันวันที่สิบหกแมนยูเปิดโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับไบรตันแล้วสามทุ่มเก็บแรงเชียร์กันให้ดีนะจ๊ะส่วนเรื่องภายในสโมสรก็ติดตามข่าวหลังจากนี้กันให้ดีว่าสรุปสุดท้ายเรื่องซานโชจะเป็นยังไงอันโตนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าดูและชอบใจชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นด้วยนะครับ